ดิฉันจะมีสรุปผลของ VNL สองพันยี่สิบสาม ทางด้านของทีมชายมาให้ชมกันนะคะ มาดูซิว่าแชมป์ปีนี้จะเป็นใครค่ะ ในรอบชิงชนะเลิศนะคะ เป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติโปแลนด์เจ้าภาพนะคะ พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นทีมระดับท็อปทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่างาน ยู เอส เอ เนี่ยดูท่าจะหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าเสียงเชียร์ของกองเชียร์เจ้าภาพนั้นดังสนั่นหวั่นไหวสุดๆไปเลยนะคะ ซึ่งในเซตแรกต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อมากๆนะคะ เกมออกมาสูสีคู่คี่สุดๆเลยนะคะ และเป็นโปแลนด์ที่คว้าเซตแรกไปก่อน ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อมาเซตที่สองสหรัฐมาได้คืนแบบสุดมันเลยค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบหก แต่พอมาเซตที่สามและสี่ ต้องบอกว่าสหรัฐต้านไม่ไหวจริงๆนะคะ คุณผู้ชมมาแบบหนังคนละม้วนเลย โปแลนด์ชนะ ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด ทั้งสองเซต สรุปแล้วโปแลนด์เอาชนะสหรัฐไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต คว้าแชมป์ปีนี้ไปได้เป็นผลสำเร็จนะคะ